أداء طيبا خاصة من الناحية التكتيكية.
The floor open for questions.
11ตัวแรกก่อนนะครับ แล้วก็จริงๆอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบ้างนะครับ แต่แน่นอนเรามาเพื่อยกมาตรฐานของฟุตบอลเรานะครับ เรายังให้ความสำคัญดูว่าระหว่างเกาหลีเหนือกับซาอุผลเป็นยังไงนะครับ ก็ยังมีช้านอยู่นะครับ ถ้าเราสามารถที่จะเอาชนะเกาหลีเหนือ เราคิดว่า ถ้ามีปาฏิหาริย์นะครับ ก็ต้องดูคู่ที่สองก่อนนะครับ
Status of our players, but definitely it's gonna be a few changes in the upcoming game. But most really, really important to our team. So we will try to assess as well as our player against the results of today's match.
ใช่ไหมฮะจริงๆเป็นตัวหลักของเราแต่ได้รับบาดเจ็บกับซาอุ เราก็คิดว่าจะให้11ตัวแรกที่เดินเกมก่อนก็คือเราคิดว่าเราต้อง ยังเขาเรียกว่ายื้อให้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็เป็นตัวหลักของเราอยู่ดุลของเกมของผู้เล่นไม่ค่อยมีนะครับเห็นได้ว่าแท็กติกครึ่งแรกเราได้พอได้ยืนได้แต่
But unfortunately, because of the first game, he was not considered so fit for the game, so I had to introduce him to the
Face.
وقلت في مناسبة سابقة أن.
ก็ลื่นครับ <laughs> ก็ขอโทษแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ แล้วก็ขอโทษที่พลาดจุดโทษ ทั้งที่ทีมน่าจะกลับมาได้ 2-1 แต่ว่าเกมมันก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้ ก็ขอโทษอย่างเดียวที่ดีที่สุดแล้วผมว่าก็จะกลับไปพัฒนาตัวเองใหม่แล้วก็ กลับมาสู้ใหม่ ครับก็มีโอกาสครับเราก็ก่อนมาเราก็ทำงานกันอย่างหนักทั้งปีเราไม่ได้พักเลยแล้วเราก็ ตั้งเป้าหมายของเราก็คือผ่านเข้ารอบสองแล้วเราก็อยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วนัดสุดท้ายเราก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ อยากให้กลับอยากทำผลงานมาให้ดีแล้วให้แฟนบอลมีชาวไทยมีความสุขอีกครั้ง ครับขอบคุณครับ